ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 13 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง ทั้งหมดอยู่ในคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 ฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิต และต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง พี่น้องคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าช่างมหัศจรรย์ จงนึกถึงทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างเราและประทานให้แก่เราในพระเยซูคริสต์ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นกล่าวว่า พระองค์ได้ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและในทางของพระเจ้าให้แก่เรา นั่นหมายความว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ มีอำนาจเหนือสถานการณ์ต่างๆอย่างสมบูรณ์ ในสุขภาพ ความเจริญรุ่งเรือง และสันติสุขล้วนอยู่ในตัวคุณ นี่หมายความอย่างง่ายๆว่า คุณภาพชีวิตของคุณไม่ได้อยู่ที่เงินที่คุณมี เพราะเงินทั้งหมดที่คุณจะมีตลอดไปนั้นอยู่ในตัวคุณ รถยนต์ทุกคันที่คุณขับ เสื้อผ้า บ้าน และทุกสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ ความเพลิดเพลินในชีวิตนี้ล้วนอยู่ในตัวคุณ เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 20 กล่าวว่า ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้ มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา พี่น้องคะ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อที่ 11 ว่า พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงาม ตามวาระของมัน พระองค์ทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจมนุษย์ด้วย ฉบับ NIV กล่าวว่า พระองค์ได้ทรงตั้งนิรันดร์ไว้ในหัวใจของมนุษย์ ถ้านิรันดร์กาลอยู่ในใจของคุณ ทุกสิ่งที่คุณต้องการก็อยู่ในใจของคุณ รอที่จะได้รับการปลดปล่อย ผ่านทางความเชื่อและการกระทำของคุณ คุณภาพชีวิตของคุณอยู่ในใจของคุณ สิ่งนี้ช่วยให้เราเข้าใจคำพูดของพระอาจารย์ ในลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 45 ที่ว่า คนดีย่อมเอาสิ่งดีออกจากคลังดีในจิตใจของตน และคนชั่วย่อมเอาสิ่งชั่วออกจากคลังในจิตใจของตน เพราะว่าปากย่อมพูดสิ่งที่เต็มล้นอยู่ในจิตใจ พระองค์ทรงแสดงให้เราเห็นว่า สิ่งดีและสิ่งชั่วมาจากที่ใด นั่นก็คือใจของคุณ พระองค์ยังทรงแสดงให้เราเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นมาจากอะไร นั่นคือมาจากคำพูดของคุณ พระเจ้าในพระเยซูคริสต์ได้ทรงใส่ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นไว้ในตัวคุณ คุณเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อจะกลายเป็นผล เป็นไร่นาและเป็นป่า แต่คุณต้องเติบโตในความรู้ของพระคำของพระเจ้า และพูดตามนั้น และเรากล่าวถึงเรื่องเหล่านี้ 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 13 นั่นคือวิธีที่คุณเปิดใช้งาน สิ่งที่พระเจ้าได้ฝากไว้ในวิญญาณของคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการเปิดเผยสำแดงแห่งพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ตระหนักว่า ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ต้องการเพื่อชีวิต และในทางของพระเจ้านั้น อยู่ภายในข้าพระองค์แล้ว ดังนั้นข้าพระองค์จึงทำหน้าที่จากตำแหน่งที่ได้เปรียบ ในด้านความรู้และความแข็งแกร่ง ขณะที่ข้าพระองค์กำหนดเส้นทางของข้าพระองค์ในความเจริญรุ่งเรือง ชัยชนะ และสุขภาพของพระเจ้า ด้วยการสำแดงให้เห็นความชอบธรรม ความเป็นเลิศ และพระสิริของพระองค์ในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเจ้าในพระเยซูคริสต์นั้นได้ทรงใส่ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นไว้ในตัวคุณแล้วค่ะ คุณเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อที่จะกลายเป็นผล เป็นไร่นา และเป็นป่า แต่คุณต้องเติบโตในความรู้ของพระคำของพระเจ้า และพูดตามนั้นก่อน เพราะนั่นคือวิธีที่คุณเปิดใช้งาน สิ่งที่พระเจ้าได้ฝากไว้ในวิญญาณของคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์